ครับ สบายดีพี่น้อง สบายดีเอฟซีที่ฮักแพงเบิดสู่ผู้สู่คน สบายดียามสายๆ เนาะพี่น้อง พบพ้อกับช่องบ่าวภูไทคือเก่า วันนี้เฮาสิหาหน่อไม้พี่น้องเอ้ย หาหน่อไม้ไว้แกง สาวการ์ตูนอยากแกงหน่อไม้ แกงหน่อไม้จักฮู้บ่ฮู้ว่าสิกินได้หรือบ่ได้เนาะพี่น้อง หน่อไม้ก็บ่ได้ไกลจากเฮือนเนาะพี่น้อง จะมาหาหน่อไม้นะ หน้าตาหน่อไม้เป็นจั่งใด
<laughs> สวัสดีพี่น้อง
เจ้าหาหยังบัด
หาหน่อ หาหน่อ
หน่อไม้ที่เฮาถางนะพี่น้องเอ้ย แต่มันก็เกิดขึ้นคือเก่า นี่พี่น้อง
แม่เอฟซีก็ถามน้องน้ำโชคไปไส นอน
น้องน้ำโชคนอนเนี่ยก็เลยแบบ วันแบบไวทันใจนะพี่น้องเอ้ย ย่านมันตื่น ย่านลูกตื่นก็เลยเอาไวๆ โลด
ย่านมันตื่น
ย่านมันตื่น ยังมันตื่น ย่านลูกชายตื่นนะพี่น้อง
น้อยๆ ก็เอาเบิดโลด
เอาหมด เดี๋ยวงัวสิมากิน
งัวมากินคือเก่า
งัวหลายกะด้อพี่น้องเอ้ย บ่ได้อัด
งัวบ่หลาย
งัวเขา งัวหลายนั่น
เจ้า
นี่พี่น้อง ป๊าโต ต้นต้นต้นอยู่ หลายเลยพี่น้อง อ้าว อีหยังบัดนี้
หมดเลย
หม่องนี้ก็มีได้พี่น้องเอ้ย นี่ นี่พี่น้อง นี่ก็มีกัน หม่องนี้เจ้าก็มี เจ้ามันบัง บ่เห็นเนาะ
ไปไสตะโล
นี่ นี่ เฮ้ย นี่ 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 ประตูจริง
มันสิเอาได้บ่อยู่ไหน
ได้บ่
เอาไว้เจ้าฮัก ลูกฮักหน่อย
เอาทางนอกนี่ เอาทางนอก
บอกป้าคุณนะ
เอาหน่อไม้ไว้แกงเที่ยงพี่น้อง
ไว้แกงเที่ยงก่อนนะ นี่พี่น้อง
นี่ใส่
ออกตลอดแท้เด้
มันแม่นหน่อไม้อยู่ติ
นี่ ฮะ
เออ นี่ ป้าพี่น้อง พี่น้อง
ป้าสิเอาเองดอก
เดี๋ยวสิเอาเอง นี่เนาะ
นี่เฮ้ยแนม
อ๋อ พี่น้อง ใหญ่แท้ มันแม่นหน่อไม้อยู่บ่นี่ ในใส่เอามาเบิ่งดู ตัวจัก อ๋อ พอแกงนะพี่น้อง หน่อเดียวนี่ ใหญ่ๆ โพดโพ หมากม่วงหมากแตงโลด
พอแล้วพี่น้องเอ้ย พอแกงแล้วว่ะ พูดแนม ก็เอาไปเถิงดอกผู้สองสามสี่
ตัว บักสูงนี่พี่น้อง สูงๆ ไปหาแถวต่ำก่อน นี่เอาแม่นนี่แนงนี่บอกบ่นิดหน่อย
บ่เป็น
นั่นแหละ
ตาไม่ค่อยดีเท่าไหร่
เออ ว่าไทยอีก
นี่ข่อยอยากอ่านไง ข่อยเห็นของใหญ่
คือมีแต่ใหญ่แท้วะ
ข่อยมักของใหญ่
โอ้ มักแต่ของใหญ่ๆ นะ พอแล้ว ตอนนี้กันเนาะ
นี่พี่น้อง กินสองผัวเมียนะพอแล้วส่ำนี้นะ
นี่เด้
สาวการ์ตูนบ่พอ พอสาวการ์ตูนเห็นอีกผู้บักใหญ่
ป๊าด พี่น้อง มันคือโพดโพดแท้หน่อไม้นะ โอ้ แม่นหมด
น้อยก็บ่ให้เบิ่งดอก ให้เบิ่งแต่อันใหญ่ๆ เนาะพี่น้องเนาะ
น้อยๆ ก็เบิ่งคือเก่า เอาเจ้า เอาเจ้า เอาอยู่แท้น่ะ เอาต่อหน้าเจ้านะ
ใช่
ต่อหน้าเจ้า จักอยู่บ่หน้า เออ นั่นแหละ
สั่นๆ นี่
แม่น
โอ้ มักทั้งใหญ่ทั้งยาวบ่ได้อันสั้นๆโอ้ตัวนี้ก็แม่นเนาะข่อยบ่เห็นค่ะ
อย่าเพิ่งเอาเด้ออย่าเพิ่งเอาเด้อสิไทย นี่เอาตัวนั้นนะ แม่น นี่มาเอาทางนี้
เฮ้ยข่อยเอาตัวนั้นก่อน
นี่พี่น้องอ๋อตัวโพดโพลายเลยพี่น้องตัวนี้
เนี่ยเฮ้ย ข่อยเอาตัวนี้ก่อนข่อยมักแฮงข่อยมักแฮงอีกละ
แห้งขึ้นไปสิตกไม้
บ่ได้ขึ้น
พี่น้อง โพดโพหน่อไม้ลายลีดอ หาสำบายสำบาย
โอ้ยดีกูจ่อย
อีกอันนึง
พอดังเล่น มันโศกตื่นนะ
เดี๋ยวดังน้องตื่นน้ำจอกตื่น ให้อุ้มเลยค่ะพี่น้อง
นี่
ให้อุ้มเลย ลูกรักบ่ได้แม่นหาแล้วตาการ์ตูนอยู่ซื่อบ่เป็น
อย่าเพิ่งคืนได้ว่าเอ้ย
นี่ป้า
ใส่
เปิด
ป้าบ่เห็น เออบ่ได้ให้ลุงขึ้นเอาผู้อยู่เทิงก็หลาย
เดี๋ยวขึ้นให้ดอก เดี๋ยวขึ้นให้ดอก
อย่าพอหักเด้อ
กูโหลดบ่ได้ใช่เกม
อัดคลิปเบิดแล้วเนาะ
ต้องไปให้มันติดเกมเพลงอยู่
นี่
ตัวนี้ขึ้น
โอ้เทียน
แต่กี้เธอบอกว่าหนึ่งหนึ่ง
โอ้ย เด้อ อะไร
นี่เฮ้ย
นะขอเอาตัวพี่ก่อน
นี่ใส่
นี่
แม่นบ่เลย ตัวนี้น้ำ
หน่อไม้ก็เดียวหาเป็นพันคน
หาตลอด
โป้งตลอด
หาแล้วหาอีกหาอีกหาแล้ว
นี่ สตูน
โอ้ยแค่เอาตะโลกเฮ้ย ใส่ นี่เอาบ่สั้นๆนี่จ้ะ
มาสิหักให้
เอาเลย เอาเลย
ขึ้นดูทั้งฮะ จัดเต็มดู
จะ โดย
นี่ให้เราเอาจน
ขึ้นดูเห็นว่านะหันน่ะ
เห็นบัดกูเบะ
ตะโลอย่าขึ้นสูงนะตะโล
นี่พี่น้อง ตอนนี้ก็เอาพี่น้องบ่มี
เอาอยู่ว่าสองหน่อยป้า
เอาหันแล้วเฮ้ย
แม่เบิ้งนี่
เอาให้หมดอย่าให้เหลือ
อ่ะเจ้าเพชรยังหน่อยๆเนี่ยอยู่ฮะ นี่
จำแล้ว
นี่ใหญ่สุด ถ้าถือไปเนี่ยผูน้ำใช่ว่าเห็นก็อยากคืนให้หลายหลายลุยเอารอดทั้งเทิงมาลุยเอาวดรอดผูสร้างหาวด
มันอยู่เนี่ยตัวนั้นก็แม่นั่นนะ
แม่นเบิดผู
น้ำไม้เบิดได้อย่าง
ตกไปเลย
ทีมลงมาละ สิเก็บเอาดอก
นี่มาเลยลงมาแล้ว
ลงมาลงมา ขึ้นไป โอ้ย
หลานชายกำลังปีน
ทีมหัวหอย
ขึ้นกอไผ่พี่น้องเอ้ย
หัวหอยได้เนาะ
หาหน่อไม้ ยามนี้มันอึดแน่พี่น้อง
ปีแล้วก็ปอมก้า
บ่อึดปานใดดอกพี่น้องเอ้ยบอกกับการ์ตูนนะ
อึดนั่นแล้ว
เป็นนะ เก็บก่อนเด้อทั้งนี้เก็บทั้งหน้าหา ทั้งหน้าหาไข่เก็บลงมาเบิดนี่สิพี่ฮันทั้งพี่กับสองสาว
กอเดียวก็เลิกแกงพี่น้อง เครื่องคู่น้อยละ
ขึ้นมากันนะท่านนี่ไปเขาชัก
แค่ลืบมันนะ
คุณเลย
แค่ลืบมันนะมาเลยขึ้นเอามันหมดเด้อมันมีแค่ลืบ
เอาเบิดโลดลายกระดอกกระเดีย
ไปเห็นอยู่ แค่ลืบมัน
จักสาวการ์ตูนสิกินได้บ่ได้ดอกพี่น้องเอ้ยอยากเห็นก็เลยเอา
จะอ่อน
สะออนสะออนอยาก
จะอ่อนจะอ่อน
อยากนะเอาปะ ถือหัวป้าแล้วก็ป้าก็สิให้เด้อเนาะ
ป้าดเดี๋ยวป้าน้ำไม่ไล่ดีได้นี่ นอกใหญ่ๆนี่
ใส่
เด้นอกใหญ่
ฮักโลดขั้นใหญ่นะ
มาแล้วทับเลยตก
ใส่
ป้าดเดี๋ยว
ใส่ป้าคือเห็น
เด้
ไม่น้อยอย่าป้า
โอ้จะดีว่ะป้าจะเอา
เอามาเบิ่งดูในใหญ่นี่เชิญเรียกมา
ใส่โอ้
อ๋อลานทรายบักใหญ่นี่ที่มาโลด
ลงมา
มาตาโลตาโลได้ซื้อเพิ่นน่ะ
ตาโลพี่น้องเอ้ย
นกเข้าได้นกเข้าตาโลนี่เนาะ
แม่มันเด้อทางในนะ
นก
ดิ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 
อันนั้นชื่อลุยอันนั้นลุยอย่างเดียวนะ
ลุยลุย
วาวลุยเสือดำนะ
ป้า
อันนี้วาวตาโล เอานก
มีอีกว่าโลนี่อันนึงเดี๋ยวมาเอาให้ป้าลงในไหน
วาวนกเข้าได้พี่น้อง
เห็นแล้วนอมันนี่นอมัน
นอนใหญ่ป่ะ
นอนสำคาเพิ่นบ่โอ้เอามาโลดสำคากะ
โซ่ อันนี้บ่าวสมัยใหญ่สมัย
นอ นอมันนี่เห็นแต่ใหญ่เลยเนาะพี่น้อง
ขาเลย สงขาก่อนเลย
อันนี้คนให้กำลังใจอัน
ลูกขางบุนี่
ตาโลก็วาวลุยอันนี้นะ ยืนให้กำลังใจอยู่
เพื่อนสนิท
นี่คุณ
เพื่อนสนิทเนาะพี่น้องเนาะ
เพื่อนสนิท
ตะพูนลงหมดแล้วลุงคุณมือ ลงไปขึ้นนะคุณ หมดแล้วครับ หมดแล้ว
ใช้นอนใหญ่
อันหมดเด้ออันหมดเด้อ
มันเป็นอะไรไงอยู่ที่นี่ว่าวใช่
ว้าย
เห็นแล้วว่าน้องไงเลย
นี่แนงนึงอยู่เลยโลก
ก็ประมือนี่ก็ว่าไง
เอาแน่นี่ให้ป้าแน่นี่ ป้าจะขึ้นหักป้าขึ้นมาได้
ออกได้ชัดตัว
ลงมาเลย
รถทับจะได้
แนงน้อยๆก็เอารถลุยเดี๋ยวได้เอามาหักเอาป้อง
โน่
คอยเหยียบเด้อ
นี่
ไอ้
นี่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 
ระวังตกเด้อระวังตกเด้อ
กินข้าวโพดละ
ว้าที่ก็นอนใหญ่
ไปแล้วนี่
โอ้ย
เอาได้สิมาลงคุเลย
นี่พี่น้อง
หาบ่ได้ไกลเด้อพี่น้อง หาได้สิให้เบิ่งพี่น้องเบิ่งว่าอยู่ในไซนะกอไผ่ก่อนนี่ ใกล้ๆตูบน้อยนี่พี่น้องนี่
บอกว่าผู้ไทยทางแล้วทางอีก
นี่ ทางแล้วทางอีกดอกนี่
นี่น้อยใหญ่
อ่ะกูอย่าหักมันหน่อยๆนั่นน่ะ
น้อยใหญ่ติ
น้อยใหญ่เจ้าหักเอาลูก
หักลงมา
วุ่นคางนั่นเราบ่อยฮัก
ลงมา ใส่ไปหักเอาละถูก หักคุณนะ
หักเอาตาโล
ไปไหนไปทางไหนทางไหนมีอีก
หักเอาตาโลหักโลด
พาไปไหนผู้เจ้านะ ว่ากินสะดา
ตาโลในลายเลยตัวใหญ่แม่น ตาโลนี่เก่งแท้
เอาน้ำมันบดฮะ
เอามาตาโล
ไปบ่
นกเข้าเอามานกเข้า
ตัวสั่นร้ายก็ไม่ต้องเอา
คุณเอาได้สองหลอน
ระวังตกเลยจับแน่นๆเด้อ
แม่นสิขึ้นอย่างเดียวได้เบิ่งเลยได้ ก็ไฟตกลงมานั่น ห้ามแตกได้
ใครอยู่ก็ไฟตกลงมาห้ามแตกยันคนตกก็ไฟติดนะพี่น้อง
ไม่ตับแตกเลยเจ้า
นั่นคืออะไรสองหนอ
ขึ้นไปขึ้นไปขึ้นบ่ได้ก็บ่ขึ้นเด้อ
อันใดบ่ได้ก็บ่คืนได้
นี่นี่ตาโลพี่แน่บักใหญ่ทำนี่สองอันนี่
มาเอาได้เลยนี่หมองตำนี่ก็มี
เห็นอยู่นี่ ลุงเห็นอยู่นี่ เห็นแล้วบ่มาเอาคือบ่เอาซะเลย
เห็นก็ย่างเรียก
กายมาคือบ่เอาซะเลย
ใครแต่ลุงทางเนาะทางปล่อยง่ายมาง่าย เหยียบดีๆนะคะ
เดี๋ยวดีเด้อนี่
นี่มันคือโทรศัพท์มาสิ
พี่น้อย
นั่นๆช่องนอเห็นบ่ตั้งหน้าตัวนั่น เห็นบ่ทางหน้าพี่ใด
พี่
ย่ำมาเรื่อยๆ ไม่หน้าพุ่นหน้าพี่
เออ
นั่นแหละ
รับลมนี่แรงนึง
ระวังเด้อระวังเด้อระวังเด้อเหยียบนะเด้อ
เหยียบ รอดเหยียบรอด
เสียวเด้
เสียวดอก
นั่นละ
นี่แรงนุ่มนี่ฮะเหยียบลงแล้วเข็มลงแล้วมันจะ
ยังลุมมาเห็นบ่ล่ะ นี่หน่อยนะนั่นละ
อ๋อมันก็บ่ได้แล้วทำยังไงโอ้ยหักนะหักเอาอีกเจ้าบ้องมัน เสียดายเสียของ
ไปก่อนนะบัดนี้มาเลย
ไปก่อนนั่นด้วย
จะถึงอยู่
ถึง
ถึงเอาโลด เอาหมดเด้อ นี่น้อยเน็กๆเอาหมดโลด
มันพูดก็บ่เอาเลย หน่อยหลายกินบ่ได้
นี่พี่น้องป้าตัวนี้เนี่ยทะลุเห็นอยู่นะ นั่นละนั่นละตัวนั้นคันนั่นตัวนั้นใครเห็นบ่ล่ะ
นี่
นั่นแหละตัวนอนตัวหนาจ้ะนะ
นี่
แม่น อยู่พี่ก็ลายคือกันเขาเห็นอยู่ในว่าง
ถ้าจะว่าคือว่าเขาเลี้ยวมาเห็นจักดอก
นี่พี่น้องว้าตัว ลาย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 เอาก่อนพี่น้องเอาก่อนเอาก่อน
ทั้งนี้บ่ดอก
เอาก่อนพี่น้อง เอาก่อนพี่น้อง เอาเท่าหนาจะหนาเอาได้ปะเลย เห็นอยู่
อุ้ยตื่นเด้
ตื่นปะ
ตื่นชื่อ
หมูนี่นี่เอาไม่นี่สองสามนอนี่กระลุงเต็มเต็มอยู่ เออต้องลายดิพี่น้องเลย หอนซ่อนเด้น้ำมันย่ำแรงเนาะ เพิ่มสิได้มันบริง่ายเด้พี่น้องเอ้ย
เออมันคือยามพ้นเลยเนาะ
ย่ำนี่ ย่ำฝนมันลายโพดแต่ย่ำแรงนี่อาจจะ อึดแต่หอมหมูนี่เจ้าคือบ่เอาตัวนี้นะ
เฮ้ย
ทางนี้มันได้มาเอาพี่ก็ได้
เขาเห็นเจ้าเด็ดอยู่ ก็เลยบ่ได้เด็ด
เอา ตาโลนี่มาได้ตาโลนี่ นี่เห็นอยู่นี่
ที่โถนอกใหญ่เลย
เอาเลย บ่ลุยคือบ่เอาอันนี้นะไปบอกยี่เราบ่เห็นอาเซตตาโลนี่มาให้ลุงเบิ่งอีกนี่มาชูปาดลานชายได้บักใหญ่นี่
อ๋อนอกใหญ่ๆเลย
ดิ
ใหญ่ใหญ่ใหญ่
ถือซะ
พี่น้องหลายโพดโพทำไม เก็บภาพไปเพียงเท่านี้พี่น้องถ้าถูกใจก็ลืมกดไลค์กดแชร์เด้อพี่น้อง พอกันคลิปหน้าสำบายดีนี่พี่น้องก็เบิ่งใกล้ๆพี่น้อง
นี่มีแต่อันใหญ่ๆพี่น้อง
น้องกระไรสองก่อพี่น้อง จนล้นคู่น้อย
ก่อนั่นน้อยเดียว มีแต่ก่อนี่แหละ
โพดโพหมกม่วงหมกแตง
ก่อเบาท้ายทางแห้งทางแห้งออกลายพี่น้องสิไว้มันอยู่บ่